อยากพูดมัน อืม เขาประกวดอยู่ไม่ต้องพูดหรอก ไม่เราเท่ากับเลิกกินลำไยตลอดชีวิตแรงมาก
แรงมาก
อันนี้แรงมาก
แรงมาก
อืม เริ่มเลยวะ
เอาไงแม่
ไม่เล่าไม่เล่ายังไม่เล่า ของป้า อ่ะทุกคนเรามาพูดเรื่อง วันที่ 5ที่ทุกคนต้องใส่ชุดไทย ไหนดูซิ ว่าทุกคนจะใส่ชุดไทยอะไรกันบ้าง ทุกคนพิมพ์ขึ้นมาเร็วทุกคนจะใส่ชุดไทยอะไรวันที่ 5 นี้
เขาไล่แม่ไปนอนนะ
ไหนใครจะใส่โจงกระเบน
เขาไล่แม่ไปนอน
เดี๋ยว วันที่5นี้นะคะเราจะขอเชิญชวนให้ชาวนาวีทุกคนที่จะไป
เขาประกาศแล้วเหรอเขาประกาศแล้วเหรอเรื่องนี้เขาประกาศ
เขาประกาศแล้ว
เขาประกาศหรือยัง
เขาประกาศ เขาประกาศแล้วเขาประกาศในด้อมแล้ว เขาประกาศแล้ว ปิดไมค์แม่ชีค่ะ เขาประกาศในด้อมแล้ว
ไอ้กุ๊กเธอไปเป็นเมียบิ๊กจ๊อดตอนไหนอ๋อนี่ไงชื่อ
เขาเรื่องเดิม ไม่พูดจะปล่อยคลิปแม่ชีเต้นกับโซแบมมันเต็มไปหมดละ
คือแม่เอ็นดูคนนั้นมากไง
ไม่เหลือละ
แม่ก็เอ็นดูคนนั้นมากแม่ก็ตาม support คนนั้นมากแล้วก็แม่ก็แบบรักและเอ็นดูก็แบบเออจ้างเขามาไลฟ์เอยอะไรเอยไปติดตามแบบในงานก็ซื้อพวงมาลัยให้เขารักเขาอะไรอย่างเงี้ยเออ
พอแล้วป๊าป๊า
พอเสร็จพอเสร็จปุ๊บก็แบบเราก็แบบไปเที่ยวที่นู่นเนี่ยเยอะมากบ่อยมากก็คือแบบไปดูเขาไปอะไรเขาทุกอย่างเขาเอาลาตำแหน่งก็พาไปไปดูไปอะไรอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วก็ ด้วยความรักอ่ะเราก็ไปกันบ่อย อืม พอไปกันบ่อยเสร็จ
จบ ก็เลยจบนะคะทุกคน จบแบบ happy ending ป๊าป๊า
เขาก็อยากมีราย เขาก็อยากมีรายได้
ป๊าป๊าโอ้ป๊าป๊าอย่าพูด ป๊าป๊าอย่าพูด
เชื่อป๋าสิป๋าพูดได้ป๋าพูดดี ป๋าพูดดี เขาไม่เอาไม่เอาชี่ลำพูนแล้วเนี่ยเขาเอาชี่เหม็นนะ
โอ้โหกูพูดได้ค่ะป๊าอย่ากลัวเมียว่ะ <laughs> ยาวสุด
เขาก็ให้เราไปออกเขาก็แบบขอให้เราอะไปสั่ง
โอ้ย เงียบพอแล้วจบป๊าป๊าพอแล้วจบขอร้องป๊าป๊าเงียบเลย พอแล้ว
ป้าไปเล่านิทานได้ไหม
ไม่พอแล้ว <laughs> แม่ชี้อย่างเงียบอ่ะ พอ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 
แต่มันก็หลายตังค์เลยนะแม่
ป๊าป๊า เงียบเดี๋ยวจะโดนละ เงียบ เออเขาประกวดอยู่เธอเงียบเงียบเงียบไม่เอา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  เขาทำไม่ดีกับเราเราไม่เห็นต้องทำไม่ดีคืนเลยแบบว่าเงียบ
เราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีกับเขาเลย
ก็มันไม่ควรพูดตอนนี้ไม่ต้องพูด เงียบ <laughs> เคลียร์มัวมากอะ แม่เป็นต้องมีมหาชนนะคะแม่น่าจะหิวอะ
ปีนเรียกเปล่า
ไม่เรียก
ปีนอยากรู้เปล่า
เสร็จแล้วเหรอลูกเย่เสร็จแล้วจะได้กลับบ้านแล้วปะทุกคนลงไลฟ์กัน จะกลับบ้านละ จะกลับบ้านละ ไฟปิดยังไงเนี่ยกลับบ้านละ ตี 2ละ ปิดไฟก่อน มาเปิดไฟยังไงเนี่ย อะไร ป๊าไม่ต้องพูดเงียบ ไป
ลูกค้าฝากบริจาค
เราไลฟ์อยู่นะ เพื่อน
ไลฟ์เรื่องอะไรบอกแม่ด้วย
กำลังเข้าได้เข้าเข็มเลยเฮ้ยอ๋อเพื่อนคุยอยู่
5 ตัน
ฮะ
5
5 ตันวันนี้
ตันข้าวเฉพาะข้าวบริจาคลูกค้าจ่ายมา5
ลูกค้าบริจาคข้าว5 ตัน
ตัน
วันนี้แม่ฟินไลฟ์ขายของบริจาคลูกค้าแม่ฟินซื้อข้าว5 ตัน
ฝากบริจาค5
ฝากบริจาค5 ตัน 1,000 กิโล
5,000
โห
5 ตัน5,000 กิโลแม่ 5,000 กิโล
ขายข้าวไป7 ตันเขาสีข้าวทันเราไม่ได้ตัน
5 ตัน
ก็5 ตัน 5,000กิโล
เขากรอกไปอีก
5,000 กิโล
5,000
อืม
ใช่
5,000
5,000 กิโล
อืม
ลูกค้าร้านแม่ฟีน่ะ5,000 กิโลเธอ อนุโมทนาบุญสุดๆเดี๋ยวแม่ พี่ฟีนจะบริจาคทั้งน่านด้วยใช่ไหมที่น้ำท่วมด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ถามพี่เอ็ดว่าบริจาคที่ไหนบ้าง5 ตันก็เต็มรถลูกเหรอ
เออ เออ5 ตัน
มันมีสุรินทร์
5,000 กิโล บริจาค
เองเท่าไหร่
ที่
น่าจะบุรีรัมย์ละมั้ง
ชายแดน เขมรด้วยแล้วก็บริจาคที่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยนะคะทุกคนอนุโมทนาบุญด้วยนะวันนี้น่าจะมีหลายคนที่ไปซื้อ
สุรินทร์ มีแค่เมืองจังหวัดที่ไม่ได้ใกล้
อุดหนุนแม่มอร์ฟีนนะคะ คือ
มีแค่จังหวัดที่ใกล้กรุงเทพที่ไม่
แม่มอร์ฟีนอ่ะหัก 10% กำไรของรายได้ทั้งหมดหลังจากหักค่าใช้จ่ายวันนี้นะไปบริจาคด้วยแล้วแม่มอร์ฟีนสมทบอีก100,000แล้วก็มีสินค้าที่เป็นข้าวน้ำพริกต่างๆให้คนกดเพื่อไปบริจาคอีกแยกต่างหาก
เกิน10%นะวันนี้แม่
สุดๆ
เพราะว่าอย่างน้ำพริกใช่ไหมพี่ฟินก็ให้ลูกค้าแบบครึ่งราคาเออแถม
เออใช่ลดแลกแจกแถมเนาะ
เขาไม่ได้สนใจเลย
ลูกค้าไป ขายขาดทุนไป3-4 ตัวอยู่ขายขาดทุน
เออ
เอาราคาที่บอก
ไปด้วย
เออใช่
กลับมาก็ต้องไปศรีสะเกษต่อ
ไม่ฟิกคืออะไรไหม
ไม่ขึ้น เขาทำสรุปยอดกันอยู่
ให้แม่พักก่อนนะ อะไร
อนุโมทนาบุญนะคะทุกคนขอให้ผลบุญกุศลในครั้งนี้ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ คุณนายนะ
เดี๋ยวป้าไปกล่อมแม่ก่อนทุกคน
ป๊าป๊า
ก็ดูแลกูรอดูเลย
หรือโดนไปนอนเลย
กลับไปส่ง
โอเคบ๊ายบายทุกคนพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ คุณนาย แบตจะหมดละป๊าป๊าลง
เรามาดูว่าตอนเช้าลูกค้าจะ F อีกเท่าไหร่ F อีกเท่าไหร่